สวัสดีวัยรุ่น อี วี รามอินทราครับ วันนี้ก็มารีวิวก่อนส่งงานลูกค้าเป็นรถเดโก้ซูซูครับ ลูกค้าได้มาให้เราทำเรื่องของการปรับจูนเรื่องของความเร็วนะเปลี่ยนกล่อง wiring ระบบสายไฟอ่ะมาดูครับ สิ่งที่เราได้ทำกับรถคันนี้ไป อ่ะกล่อง เราก็เปลี่ยนเป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ช่างบอลก็ทำการ wiring ระบบสายไฟให้ใหม่ครับ เป็นเบอร์หกเลยหุ้มฉนวนอย่างดีปลั๊กกันน้ำให้ด้วยครับ ปลั๊กกันน้ำด้วยกล่องก็สามารถที่จะเสียบกล่องเดิมได้ครับ ตรงนี้ แล้วหน้าจอครับ เราได้เปลี่ยนหน้าจอให้กับลูกค้านะครับอ่ะมาดูครับหน้าจอตรงนี้ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนแสง การมองเห็นได้ตามการใช้งานนะครับ ตรงนี้อ่าสวยๆแบบนี้เลยครับ จี พี เอส ตรงปริมาณบอกปริมาณแบตตรงระยะการใช้งานตรงนะครับ ตรงนี้นี่ใครมีรถรุ่นนี้ที่ต้องการจะปรับแต่งแบบนี้จะอัพความเร็วต่างๆเนาะก็ลองติดต่อเข้ามานะเป็นแนวทางในการใช้งานรถรุ่นนี้ตอบโจทย์ต่อการใช้งานแน่นอนสำหรับ Grab ไรเดอร์วิ่งส่งของต่างๆนะครับ ในการใช้งาน อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับคนมีรถไฟฟ้าที่ต้องการจะแต่งนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามา หรือใครสนใจที่เป็นคอร์สเรียนรถไฟฟ้าการ wiring ระบบสายไฟ ปรับจูนกล่องซ่อมประกอบต่างๆ เราก็จะมีคอร์สเรียนแบบออนไลน์ครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า หก ครับ สวัสดีครับ